ครบทุกรส หลากหลายเรื่อง เพื่อประชาชนทุกชนชั้น
ครับสวัสดีครับข่าวสยามชนออนไลน์วันที่ 5 มีนา 2567 ผมมาตามนัดหมาย มาสัมภาษณ์ความรู้สึกของคุณหนุ่ม ก่อนที่จะเข้าฟังคำวินิจฉัย ตามไปเลยครับ
วันนี้ วันที่ 5 ครับที่ว่าผมจะมาฟังคำพิพากษา เรื่อง โรงงานแอบปล่อยน้ำมันครับ ว่ามาฟังคำพิพากษาหลังจากนี้ เดี๋ยวจะมาแถลงอีกทีครับ หลังจากขึ้นไปฟังคำพิพากษาแล้วครับวันนี้ก็ขอให้ทนายผู้ต่อไปครับ
คือคดีนี้มันมีการแอบปล่อยน้ำมันมาตั้งนานแล้วมีการไกล่เกลี่ยเยียวยากันตามข้อเท็จจริงเนี่ยหลายครั้งหลายหนแล้วแต่ก็ไม่สามารถที่จะตกลงกันได้จนกระทั่งเราต้องยื่นฟ้องคดีเพื่อขอความเป็นธรรมต่อศาลเพื่อขอบารมีศาลเป็นที่พึ่งโดยการนำเสนอข้อเท็จจริงให้ศาลทราบและในวันนี้ เวลาประมาณ9 โมงกว่าๆนี้จะเป็นนัดฟังคำพิพากษาของศาลเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับเราได้เข้าสู่กระบวนการของยุติธรรมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ขอให้ได้รับความเป็นธรรมนะครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวสถานการณ์จะเป็นยังไงขอช่วยติดตามกันอีกทีนะครับ